สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ
สวัสดีค่ะช่องแม่บัวน้องจ๊อบ เมื่อนี้แม่บัวน้องจ๊อบมาถ่าย content เตรียมการนี่คือศาลเจ้าปู่ตาบ้านแม่บัวนะคะพรุ่งนี้จะมีการไหว้ปู่ตาที่แท้จริง แต่วันนี้เป็นวันเตรียมการค่ะ เป็นวันไทยโย้ยด้วยไทยโย้ยนี่เป็น อันนั้นของบ้านแม่บัวเป็นประเพณีค่ะ ประเพณีบุญเดือน6นะคะ วันนี้เตรียมการแล้วก็จะพา FC มาดูรอบๆเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ดูเพลงตำกล้วยก่อน
ค่ะ เราดูกระต๊อบกระแทบแล้วค่อยไปหาตำกล้วย วันนี้ก็ ทีมงานตำกล้วย เราก็มาทำโรงทานนะคะ วันนี้บ่ายๆคนจะมาค่ะ ตอนนี้ มาเตรียมของ
นี่ครับทุกคน มาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเห็นไหม
บ่ได้ให้นะบ่ได้บอกนางแอลเอา
อำเภออากาศอำนวยนะครับ <laughs> ไปเด้อ FC ฝากมะม่วงอยู่นะครับพี่ขาว เป็นแต่น่ากินมา FC
มีมะม่วงเหลือง นี่นะจ้า ทีมงานตำกล้วยกำลังเตรียมห่างตำค่ะบ่ายๆคนก็มากินแล้วค่ะ ห่างไว้ก่อน เอาเรียกก็ตะเกียบตะกอนไปถึงแต่ละคุ้มค่ะ เป็นกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบอันนี้วัดอุดมรัตนาราม เมื่ออื่นพระเจ้าก็มีการแสดงค่ะ ชาวคุ้มจะมาทำการแสดง มื้อนี้เป็นวันเตรียมการเนาะค่ะเนาะอันนี้วัดอุดมรัตนารามมีเรือไฟ จำลองค่ะ เบิ่งแม่ค่ะ นี่ วัฒนธรรม อีสานค่ะ วัฒนธรรมอีสานเบิ่งนะจ้า อันนี้เป็นคนภาคอีสานนะคะสองตายายผู้นี้ เป็นคนภาคอีสานโดยแท้จริงค่ะ <laughs> มาได้ค่ะ FC มาเที่ยวบ้านแม่บัว ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ประเพณีบุญเดือน6คือวันไหว้ปู่ตา วัฒนธรรม ชาวอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เป็นตานั่งเป็นตาเล่นเป็นตาเย็นบ่ แล้วก็กลางคืน มีการแสดงค่ะ มีการแสดงของชาวคุ้ม คุ้มแต่ละวัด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  จะมีการละเล่น มีฟ้อนรำ มีกลองเลง มีการฟ้อนรำแห่ พรุ่งนี้นะเป็นแห่ใหญ่ค่ะ จะมารวมกันที่ลานปลาใหญ่ที่ตลาด แล้วก็จะแห่มาหน้าศาลเจ้าปู่
วันนี้
ก็เลย
จังหวัดสกลนคร อำเภออากาศอำนวย โอเคนะครับทุกคนได้เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า ผมนี่ ถ่ายอะไรนะ ให้นักแสดงของผมไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะเป็นลมไปผมไม่มี
มันร้อน
ที่คู่กับใครแล้วครับผม
อันไปยืมเอาใช้ตำกล้วยนะก็ได้ค่ะ คนมาคู่